ก็สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมช่อง AUTO ที่อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาขับเครื่องบินแบบ Boeing 737 นะครับผม มาดูกันว่าจะเชิดขึ้นและลงเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ติดเครื่องนะครับ ผมขออนุญาตเอาเสียงลงนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องเนี่ยน่าจะดังนะครับ เอาไว้ต่ำๆเลยนะครับ ติดเครื่องเลยครับ แล้วก็สตาร์ทครับ เดินแล้วครับ ผมให้ดูภายนอกนะครับ เครื่องสั่นนะครับ หน้าเนี่ยเตี้ยมากนะครับ Boeing 737 เที่ยวบินที่ 3874 นะครับผม หน้าต่ำมาก อยู่ไม่ตรงเส้นรันเวย์นะครับ ขอทำให้ล้อตรงเส้นก่อน เราจะเดินทางไปที่สนามบิน PERTH นะครับ ไปเลยครับ เชิดเครื่องกันแล้วครับ ดูภายนอกกันก่อน เครื่องนี้ก็เช่นกันกับ Airbus A320 เลยนะครับ ที่ว่าคุมง่ายมากครับ พับล้อครับ พับล้อเสร็จแล้วก็เข้าไปภายในห้องนักบินเลยครับ ไต่ระดับความสูงนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย เพิ่มระดับนะครับ ไป ตอนนี้อยู่ที่ความสูง 1,700 กว่าฟุตนะครับผม หน้าเนี่ยเหมือน autopilot ของเครื่องนี้ทำงานดีมากนะครับผม ถ้านักบินยกเครื่องขึ้นแบบไม่พักเนี่ย autopilot ยังไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าปล่อยปุ๊บ autopilot ทำงานให้เครื่องมาตรงเลยนะครับ autopilot ดีมากครับ autopilot ทำให้เครื่องอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับผม สำหรับ Boeing 737 ไฟรันเวย์เรายังเห็นอยู่เลยนะครับ Boeing 737 เที่ยวบิน 3874 ทำการเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ ผมเคยเอาเครื่อง A320 จากสนามบินนี้ไป land ที่สนามบิน PETR TH นะครับ แบบมันต้องข้ามภูเขาไปด้วยนะครับ ภูเขาลูกใหญ่ๆเลยครับ ถ้าจะ land ในรันเวย์ 02 นะครับ 01 ไม่ต้องผ่านนะครับ เราเห็นเกาะแล้วนะครับ เกาะอยู่ใกล้กันมากนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นนะครับ ฝั่งนี้ก็เห็นนะครับ เห็นไฟรันเวย์หลังภูเขาแล้วครับ ฝั่งนี้ใกล้รันเวย์มาก ฝั่งนู้นก็ใกล้รันเวย์มากนะครับ ดูควันที่ออกมาจากไอพ่นของเครื่องการระบายเชื้อเพลิงของ Boeing 737 นะครับผม นั่นครับ ไฟรันเวย์เหมือนจะเป็นสนามบินเล็กนะครับ ไม่ใช่สนามบินที่เราจะ land นะครับ ก็ลดระดับนะครับ ความเร็วนี่เครื่องน่าจะลดไวอยู่นะครับผม นั่นไงครับ รันเวย์กากบาท ที่เราจะ land ที่รันเวย์ที่ 01 นะครับ ต้องข้ามภูเขาลูกนั้นนะครับ เครื่องลงมาที่ 3,500 ฟุตนะครับ เป็นรันเวย์อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ลดความเร็วมาที่ 75 ก่อนนะครับ โอเค ลดเรื่อยๆนะครับ ความเร็วแรงมากนะครับตอนนี้ แรงเกิน landing เลยนะครับ แต่ผมเชื่อในเทคนิคของตัวเองครับ ว่าจะคุมความเร็วได้นะครับ ต้องลองครับ ต้องเลี้ยวนะครับ กลางล้อเลยครับ ขอเอาความเร็วลงสุดเลยนะครับ ไม่ให้มีความเร็วนะครับ ให้เครื่องหยุดไม่ทำงานแต่ไม่ได้ดับนะครับ เลี้ยวครับ ใกล้ land แล้วครับ เครื่อง Boeing 737 เหมือนลงไวมากครับ ต้องปรับเกียร์ถอยหลังและเร่งความเร็วสูงสุดเพื่อเบรกเครื่องให้ได้ดีที่สุดนะครับ รันเวย์ 01 ครับ ชนะ อู้ ดูล้อ ลดให้แตะพื้นเลย เรียบร้อยครับ ความเร็วสูงเกินไหมนะครับ อ๋อ พอดีนะครับ โอเค ไฟล์นี้ landing ได้ปลอดภัยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง AUTOT ด้วยครับ ขอบคุณครับ